สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะซึ่งอนิเมะที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อเรื่องว่า Arifureta Shokugyou de Sekai Saikyou Second Season นะครับหรือว่าในชื่อภาษาอังกฤษของเขาก็คือ Arifureta From Commonplace to World's Strongest Season สอง และในชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คืออาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพภาคที่สองนะครับซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็เป็นอนิเมะต่างโลกภาคต่อที่ในส่วนของภาคแรกนั้นเนี่ยผมได้มีการเขียนไว้ทาง Facebook Page แล้วนะครับใครสนใจก็ไปลองอ่านกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ก็มาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของการรีวิวอนิเมะสำหรับอนิเมะอาชีพกระจอกภาคเนี้ยสำหรับผมผมว่ามันเน้นไปในด้านของอารมณ์กับความลุ้นระทึกนะครับมากกว่าความตื่นเต้นที่ได้จากฉากต่อสู้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการต่อสู้ในเรื่องนี้เขาเน้นไปที่การปล่อยพลังใส่กันมากกว่าการสู้ประชิดหรือว่าการตัดภาพให้เรารู้สึกว่ามันคือการต่อสู้ที่จริงจังนะครับมันก็เลยทำให้บทเนี่ยดูไปในเชิงลุ้นระทึกในส่วนอื่นๆมากกว่า ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องจากภาคแรก สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนิเมะภาคเนี่ยก็ดูจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูมีความเรื้อรังหรือว่าเป็นปัญหาระยะยาวกว่าในส่วนของภาคแรกซึ่งสำหรับภาคแรกนะครับผมก็มองว่าการแก้ปัญหาในเรื่องเนี่ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาแบบใช้กำลังแบบตูมๆจบไปนะครับซึ่งสำหรับภาคสองมันก็มีความคล้ายๆกันแต่ว่า มันดูใช้แบบนั้นได้ยากกว่านั่นเองและในช่วงกลางเรื่องเนี่ยสำหรับผมผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยน่าสนุกหรือว่าน่าติดตามสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของเนื้อเรื่องพอดีนะครับแล้วก็มูดอารมณ์ที่มันออกมาในส่วนของช่วงตรงกลางเนี่ย มันไม่ค่อยเข้ากับภาพรวมของตัวเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ช่วงตรงกลางเนี่ยมันดูขาดความน่าติดตามไปสำหรับผมนั่นเองและสำหรับในส่วนของตัวละครนะครับผมก็ขอพูดถึงตัวเอกอย่างนากุโมะฮาจิเมะเลยแล้วกันซึ่งสำหรับภาคนี้นะครับเขาก็ดูจะมีท่าทีหรือว่าภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างไปในทางที่ดีขึ้นนะครับด้วยความที่เขาเจอกับมิวส์ในช่วงท้ายของภาคแรก ทำให้ตัวละครอย่างฮาจิเมะที่ดูมีท่าทีแข็งก้าวนะครับเป็นคนแข็งๆเนี่ยก็มีท่าทีที่อ่อนลงหรือว่าเป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้นนะครับแต่ว่าในแง่มุมของการต่อสู้อะไรเงี้ยเขาก็ยังคงความเป็นนาคุโมะฮาจิเมะอยู่เช่นเคยและในส่วนตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจสำหรับผมก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของคาโอริที่ เพิ่งเข้ามาอยู่ในปาร์ตี้ของฮาจิเมะได้ไม่นานและตัวของเธอนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามอย่างมากที่จะปรับปรุงตัวเองนะครับในด้านต่างๆเพื่อที่จะไปต่อกับปาร์ตี้ของฮาจิเมะให้ได้ ในส่วนของตัวละครเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆ ตรงนี้ผมมองว่าอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่มองแล้วน่าสนใจมากสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าบทบาทของหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะมากนะครับ อาจจะต้องไปรอดูในภาคต่อไปที่ตัวของเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยอาจจะเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปก็คือการต่อสู้เรื่องนี้มันดูไม่ค่อยตื่นเต้นมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมชอบในเรื่องของฉากต่อสู้เลยก็คือในเรื่องของดนตรีนั่นเอง ดนตรีภาคนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าเขาใช้ซาวด์แทร็กเดียวกับภาคแรกหรือเปล่า แต่ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าดนตรีเนี่ย คือแค่มันเริ่มเล่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันเออมันดูสนุกแล้วอะโดยที่ฉากต่อสู้เราอาจจะเห็นแต่คนแบบยื่นมือปล่อยพลังใส่กันปิ้ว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 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าดนตรีค่อนข้างที่จะช่วยในเรื่องของ ภาพลักษณ์การต่อสู้ในเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็สรุปโดยรวมสำหรับอนิเมะอาชีพกระจอกภาคที่สองนะครับ ตัวเนื้อหาก็มีความต่อเนื่องจากภาคแรก แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ที่ได้จากเนื้อเรื่องเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี แต่ว่าฉากลุ้นระทึกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ แล้วแต่คนไปนะครับ เพราะว่าความลุ้นระทึกอะไรพวกนี้มันก็อาจจะพูดได้ว่าบางคนก็อาจจะเดาได้แหละ เพราะว่าด้วยเรื่องของความที่พระเอกเนี่ยเป็นแนวต่างโลกสาย โอ พี หรือว่าพระเอกแบบเก่งมากนั่นเองทำให้บางคนก็พอที่จะคาดเดาเนื้อหาคร่าวๆได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังมองว่าในแง่ของอารมณ์เนี่ยถ้าใครดูแล้วอินไปด้วยเนี่ยอารมณ์ที่มันได้จากเรื่องเนี่ยมันก็ยังพอพูดได้ว่าดูเอามันดูเอาสะใจได้อยู่นั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะอาชีพกระจอกในภาคที่สอง ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ